อาจารย์สิ่งมีชีวิตสามารถวิวัฒนาการตลอดไปได้จริงหรือ ในชั้นเรียนนักเรียนมัธยมต้นคนหนึ่งถามครูชีววิทยาจียุกวนอย่างสงสัย แน่นอนแค่ว่าวิวัฒนาการเป็นสิ่งที่ยาวนานมากนานจนบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นมันเลยตลอดชีวิตของเราชายหนุ่มผู้ตอบคำถามกล่าวด้วยน้ำเสียงค่อนข้างเขินอาย จียุกวนอายุเพียง 24 ปีเป็นครูสอนชีววิทยาที่อายุน้อยที่สุดในโรงเรียนมัธยมแห่งหยวนโฮซึ่งหมกมุ่นอยู่กับวิวัฒนาการทางชีววิทยาโดยอ้างว่าชีววิทยาสามารถวิวัฒนาการได้อย่างไม่มีกำหนด อย่างไรก็ตามไม่มีใครเชื่อในทฤษฎีนี้แม้แต่ลูกศิษย์ของเขาเอง เนื่องจากวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตใช้เวลานานเกินไปนานจนเป็นไปไม่ได้ที่จียุกวนจะพิสูจน์ประเด็นของเขา ดิงเมื่อระฆังบอกเวลาเลิกเรียนดังขึ้นจียุกวนหยิบหนังสือเรียนและเดินออกจากห้องเรียนเขาเป็นครูที่ไม่ใช้เวลาปิดภาคเรียนของนักเรียนซึ่งยังคงได้รับการต้อนรับอย่างดีจากนักเรียน ต้องการดูว่าวิวัฒนาการทางชีววิทยาเป็นอย่างไรทันใดนั้นเสียงแปลกๆก็ดังก้องขึ้นที่ทางเดินในทางเดินแต่มันไม่ได้ดึงดูดความสนใจของใครเลยนอกจากจียุกวน ใครจียุกวนมองไปรอบๆอย่างไม่พอใจเล็กน้อยโดยคิดว่ามีใครบางคนกำลังเล่นตลกกับเขา เขาแสดงทฤษฎีของเขาเกี่ยวกับวิวัฒนาการที่ไม่สิ้นสุดของชีววิทยาในโรงเรียนแต่ก็มีข้อโต้แย้งมากมายที่นักเรียนหลายคนชอบพูดติดตลกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินเสียงแปลกๆนั้นจียุกวนก็คิดว่ามีคนล้อเล่นกับเขาโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามวินาทีต่อมาเขารู้ว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตลกธรรมดาเพราะทางเดินที่ยังเต็มไปด้วยผู้คนเมื่อกี้ก็เงียบลง มันเหมือนกับไซเลนท์ฮิลความเงียบน่ากลัวนักเรียนรอบๆไม่ได้หายไปแต่ทุกอย่างดูราวกับว่าเวลาหยุดลงและทุกคนไม่ขยับเลย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกระทันหันจียุกวนสามารถมองเห็นผมยาวที่นักเรียนหญิงยกขึ้นเมื่อเธอวิ่งซึ่งขัดกับกฎของฟิสิกส์และกระจายไปในอากาศ ในขณะนี้จียุกวนกล่าวว่าเขามีกำลังวังชามาก คุณเจอผีที่หายากในรอบ100 ปีหรือไม่ หัวใจดวงน้อยของจียุกวนเริ่มพองโตกลัวว่าในวินาทีต่อมาผีผู้หญิงที่มีฟันและกรงเล็บจะปรากฏตัวขึ้นเพื่อกลืนกินตัวเองทั้งเป็น คุณต้องการดูว่าวิวัฒนาการทางชีววิทยาเป็นอย่างไรฉันรู้สึกหมกมุ่นกับวิวัฒนาการทางชีววิทยาในใจของคุณ เสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มีอีกคำเดียว วิวัฒนาการทางชีววิทยามีลักษณะอย่างไรในท้ายที่สุดหัวใจของจียุกวนเริ่มเต้นแรงขณะที่ครูคนหนึ่งหมกมุ่นอยู่กับวิวัฒนาการทางชีววิทยาเขาพยายามดิ้นรนเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากใครก็ตาม แต่ตอนนี้โอกาสอยู่ตรงหน้าเขาแล้วแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จอาจียุกวนผู้ซึ่งเปลี่ยนทฤษฎีวิวัฒนาการทางชีววิทยาให้กลายเป็นความหลงใหลของเขาก็ไม่อาจต้านทานได้ ฉันคิดจียุกวนตะโกนออกมาดังๆดูตื่นเต้นและกลัวว่าประสบการณ์ปัจจุบันของเขาเป็นเพียงความฝัน อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดาธรรมดาและทันทีที่จียุกวนตัดสินใจเลือกชีวิตของเขาก็ถูกกำหนดให้เปลี่ยนไปอย่างมาก หลุมดำขนาดเล็กปรากฏขึ้นต่อหน้าจียุกวนกลืนจียุกวนด้วยใบหน้าที่หวาดกลัวจากนั้นเขาก็หมดสติและตกลงไปในความมืดที่ไร้ขอบเขต และด้วยการหายตัวไปของจียุกวนทางเดินก็กลับมามีเสียงดังและแม้แต่ในโลกนี้ก็ไม่มีใครสังเกตว่ามีคนหายไปแบบนี้ ระบบวิวัฒนาการนิรันดร์ตรวจพบ host ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและ host มีความหลงใหลอย่างมากกับวิวัฒนาการทางชีววิทยาและระบบมีผลผูกพัน น้ำหยดการเชื่อมโยงสำเร็จระบบ Eternal Evolution เปิดใช้งานและเนื่องจากระบบเปิดเป็นครั้งแรก host จะได้รับรางวัล Primordial Cell Transformation Card ประสบการณ์ 10 นาทีของ Three Headed Dog of นรกกุญแจสู่โลกสถานะไม่พร้อมใช้งาน ตรวจพบในอาการโคม่าของ host เซลล์หลักจะหลอมรวมโดยอัตโนมัติเพื่อให้เซลล์หลักหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์ host ทุกอย่างจะกลับสู่ศูนย์ host อยู่ในอาการโคม่าการยืนยันเริ่มต้น เซลล์ปฐมภูมิได้รับการประสานอย่างสมบูรณ์และ host กำลังตื่นขึ้น จุลภาคจุลภาคฉันอยู่ที่ไหนจียุกวนรู้สึกเพียงว่าคนของเขามึนงงไปหมดไม่สามารถเปิดเปลือกตาของเขาและไม่สามารถเปิดปากของเขาได้และเขาทำได้เพียงรำพึงในใจความมืดยกเว้นความมืดเขามองไม่เห็นอะไรเลยอาจเป็นเพราะเขาไม่ได้ลืมตาแต่ทำไมเขาถึงไม่รู้สึกถึงแสงสว่างแม้แต่น้อยนิด host คุณตื่นแล้วขอต้อนรับสู่โลกของนารูโตะฉันคือระบบที่ภักดีของคุณระบบวิวัฒนาการชั่วนิรันดร์วงเล็บเหลี่ยมปิดวงเล็บเหลี่ยมปิด ระบบจิตวิญญาณของจียุกวนตื่นขึ้นทันทีแต่ร่างกายของเขายังคงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้และเขาสามารถสื่อสารกับระบบที่เรียกว่าในใจของเขาเท่านั้น ในไม่ช้าจียุกวนได้เรียนรู้จากปากของระบบว่าทุกสิ่งที่เขาประสบไม่ใช่ความฝันแต่เป็นเรื่องจริงและตัวเขาเองหรือเบนเอ็กน่าจะดีกว่าไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไป ใช่แล้วจียุกวนเรียกตัวเองว่าเบนเอกไม่ว่าจะโง่หรือเบนเอก นั่นเป็นเพราะตอนนี้จียุกวนกลายเป็นวัตถุที่มีลักษณะคล้ายไข่ดำบริสุทธิ์ขนาดเท่าไข่และไม่สามารถลืมตาและปากของเขาได้อย่างที่เขาเคยรู้สึกมาก่อนเพราะเขากลายเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดในขณะนี้ เซลล์ถูกต้องจียุกวนปัจจุบันเป็นเพียงเซลล์แต่เซลล์นี้ค่อนข้างใหญ่เกินไป อย่างไรก็ตามนี่เป็นเซลล์ดั้งเดิมที่ระบบนำเสนอเป็นครั้งแรกที่เริ่มต้นแอลมันถูกหลอมรวมโดยจียุกวนและเป็นการหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบ นี่ก็สมบูรณ์แบบเกินไปหน่อยจียุกวนต้องการที่จะร้องไห้โดยไม่มีน้ำตาในใจของเขาและคนที่ดีมากก็กลายเป็นไข่ การหลอมรวมแบบนี้เป็นสิ่งที่จียุกวนยอมรับไม่ได้และสิ่งที่น่าสมเพชที่สุดคือเพื่อให้จียุกวนสามารถหลอมรวมเซลล์เดิมได้อย่างสมบูรณ์แบบระบบจะล้างตัวตนของมนุษย์ของเขาให้เป็นศูนย์โดยตรงและทำให้เขาเป็นเซลล์ดั้งเดิมโดยตรง นี่คือการรวมตัวของประตูแบบไหนมันคือนกพิราบครองรังนกกางเขน อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะสูญเสียร่างมนุษย์และกลายเป็นไข่ดำแต่จียุกวนก็ได้รับประโยชน์ที่ไม่มีใครเทียบได้ เซลล์ปฐมภูมิในฐานะพื้นฐานของวิวัฒนาการต่อเนื่องชั่วนิรันดร์การครอบครองเซลล์นี้สามารถบรรลุวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายและกลายเป็นนิรันดร์ได้ ความสามารถของเซลล์ดึกดำบรรพ์มี3ประเภทประการแรกการมีอยู่ขององค์การถูกฆ่าโดยจียุกวนสามารถทำให้จียุกวนกีดกันความสามารถทางชีวภาพของอีกฝ่ายหนึ่งประการที่2จียุกวนสามารถจุติเป็นตัวตนที่ถูกฆ่าโดยเขาและมีความสามารถทั้งหมดของอีกฝ่ายประการที่3ร่างกายของจียุกวนสามารถมีความสามารถในการเปลี่ยนรูปแบบขององค์การฆ่าสัตว์เช่นถ้าคุณฆ่าคังคกคุณจะกลายเป็นคังคกแต่ไม่ใช่คังคกที่ถูกฆ่านอกจากเซลล์ต้นกำเนิดที่สำคัญที่สุดแล้วจียุกวนยังได้รับการประสบการณ์การเปลี่ยนแปลง10นาที Hell Three Headed Dog และ Key to the World แม้ว่าฉันจะยังไม่รู้วิธีใช้ก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้นระบบวิวัฒนาการนิรันดร์เองก็เป็นความช่วยเหลือครั้งใหญ่สำหรับจียุกวนแอลมันสามารถช่วยให้จียุกวนบรรลุวิวัฒนาการขั้นสูงสุดได้ ทุกครั้งที่จียุกวนฆ่าสิ่งมีชีวิตเขาจะได้รับคะแนนวิวัฒนาการที่สอดคล้องกันตามความแข็งแกร่งสัมพัทธ์ของสิ่งมีชีวิตที่ฆ่า คะแนนการวิวัฒนาการเหล่านี้สามารถใช้เพื่อช่วยพัฒนาความสามารถที่เขาได้รับและยังสามารถใช้กับฟังก์ชันลอตเตอรี่ที่ติดมากับระบบเพื่อจับรางวัลแต่มีไอเทมมากมายที่จับได้และความน่าจะเป็นจะเป็นแบบสุ่ม สิ่งที่ทำให้จียุกวนประหลาดใจที่สุดคือเขาไม่ได้อยู่บนโลกที่เขาอาศัยอยู่แต่เดิมอีกต่อไปแต่อยู่ในโลกของอนิเมะนารูโตะที่เขาเคยดู มันเป็นเกมที่แท้จริงแล้วจียุกวนมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วถอนหายใจและการเกิดไข่ที่น่าเศร้าก็เริ่มขึ้น ระบบฉันอยากรู้ว่าในสถานะของฉันจะทำอย่างไรวิวัฒนาการอย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าเพียงแค่อาบแดดที่นี่ก็สามารถวิวัฒนาการได้อัญญประกาศคู่ จียุกวนบ่นอย่างขุ่นเคืองว่าระบบนี้ไม่น่าเชื่อถือเกินไปและเขาใช้ประโยชน์จากอาการโคม่าเพื่อทำให้ร่างมนุษย์ของเขาเป็นศูนย์ นอกจากนี้ยังหมายความว่าหากจียุกวนยังต้องการที่จะกลายเป็นร่างกายมนุษย์เขาต้องฆ่าคน อย่างไรก็ตามจียุกวนในปัจจุบันเป็นเซลล์เดียวไม่ต้องพูดถึงการฆ่ามันคือการฆ่ามดและเขาต้องทำได้ ระบบไม่ตอบคำถามของจียุกวนเพราะนี่เป็นปัญหาจริงๆและ host ไม่สามารถอยู่กับที่และรอวิวัฒนาการได้ host สามารถใช้การแปลงร่างประสบการณ์10นาทีของสุนัขสามหัวแห่งนรกเพื่อแปลงร่างจากนั้น host จะสามารถเคลื่อนไหวได้ เมื่อเผชิญกับข้อความที่เป็นมิตรหลังจากที่ระบบคิด2ครั้งจียุกวนก็ยิ้ม10นาทีปีศาจรู้ว่าสุนัขสามหัวแห่งนรกคืออะไรแม้ว่ามันจะฟังดูมีอำนาจเหนือแต่สถานที่ผีแห่งนี้จะสามารถหาใครสักคนและฆ่ากันเองใน10นาทีได้หรือไม่ นอกจากนี้จียุกวนไม่ใช่คนบ้าฆ่าคนประเภทที่ฆ่าคนเมื่อเห็นพวกเขาเขาจะฆ่าคนที่เขาไม่รู้จักโดยไม่มีเหตุผลได้อย่างไร นี่ไม่ได้เป็นการตำหนิจียุกวนที่บ่นเขาตรวจพบภูมิประเทศและสิ่งมีชีวิตโดยรอบผ่านความสามารถในการตรวจจับของระบบและจากนั้นก็ได้ข้อสรุป นั่นคือที่นี่ไม่มีอะไรอื่นนอกจากงูแอและงูนับไม่ถ้วนซ่อนตัวอยู่ตามซอกหินหรือตามต้นไม้ นี่คือสิ่งมีชีวิตเดียวที่มูเชนพบที่นี่เขาไม่ต้องการกลายเป็นงูจริงๆนี่เป็นการต่อต้านทางจิตใจในฐานะมนุษย์แอและมันดูไม่คุ้มเลยที่จะใช้การแปลงร่างที่ดูเหมือนจะมีค่าเพื่อฆ่างูตัวเล็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกที่เต็มไปด้วยนินจานี้ระดับของอันตรายนั้นค่อนข้างดีและจีหอยุซวนยังต้องการใช้การแปลงร่างเป็นการช่วยชีวิตของเขาด้วย หยดหยดคำเตือนตรวจพบสิ่งมีชีวิตชั้นยอดในโลกปัจจุบันกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วโปรดระวังตัวด้วย เสียงแจ้งเตือนของระบบดังขึ้นและในขณะเดียวกันภาพก็ถูกส่งไปยังจิตใจของจียุกวน มันเป็นงูขนาดใหญ่ที่เกินจริงเกล็ดบนตัวของมันส่องแสงระยิบระยับและเส้นสีม่วงกระจายไปทั่วตัวของมันและเมื่อมันผ่านไปหินภูเขาก็ขยับเหลือเพียงรอยลากโค้ง งูอะไรตัวใหญ่ สีไข่ของจียุกวนน่าเกลียดงูตัวใหญ่นั้นตรงมาที่ตำแหน่งของเขาจริงๆ ในขณะที่จียุกวนรู้สึกราวกับว่าเขาได้เห็นงูตัวใหญ่ตัวนี้ แต่ภายใต้ความตึงเครียดในปัจจุบัน เขาจำไม่ได้จริงๆว่าเขาเคยเห็นมันที่ไหน ในท้ายที่สุดภาพในใจของเขาก็หยุดลงแอและงูตัวใหญ่ที่มีร่างกายเป็นทีตนสีม่วงก็ลอยอยู่เหมือนตึกระฟ้า ตั้งอยู่ด้านหน้าของจียุกวนเต็มไปด้วยความละโมบมองไปที่ไข่สีดำตัวเล็กที่อยู่ตรงหน้าเขา หมื่นอสรพิษรู้สึกเพียงว่าวันนี้เป็นวันโชคดีของมัน อาศัยอยู่ในถ้ำแดนมังกรเป็นเวลานาน ในฐานะสัตว์อสูรกายสิทธิ์ระดับผู้นำ มันไม่เห็นความหวังที่จะก้าวหน้ามานานแล้ว แต่วันนี้หมื่นอสรพิษพบสิ่งที่ทำให้ไม่สามารถระงับความกระสันและความโลภในใจของเขาได้ นั่นก็คือไข่ดำที่อยู่ตรงหน้าเขา งูนับหมื่นตัวมองดูไข่ดำตรงหน้าอย่างถ่อมตน และลึกลงไปในใจราวกับว่ามีเสียงกระตุ้นให้กลืน กลืน แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมแต่หมื่นงูก็รู้ว่ามันต้องเป็นสัญชาตญาณทางชีวภาพของเขาที่ผลักดันให้เขาทำเช่นนี้ และจิตใต้สำนึกของเขาบอกมันว่าตราบเท่าที่เขากลืนสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขา เขาจะต้องสามารถรับสิทธิประโยชน์สุดคุ้ม แม้จะรู้สึกว่าตราบเท่าที่กลืนไข่ดำที่อยู่ตรงหน้า มันอาจเหนือกว่าอสรพิษขาวอมตะแห่งถ้ำมังกรปฐพีและกลายเป็นเจ้านายคนใหม่ของถ้ำมังกรปฐพีได้ สำหรับงูหนุ่มเหล่านั้นระดับของพวกมันไม่สามารถรู้สึกถึงสิ่งล่อใจที่มาจากเซลล์ต้นกำเนิดของจียุกวนเลย ไม่ลังเลอีกต่อไปทันใดนั้นงูหมื่นตัวก็เปิดปากของพวกมัน และแรงดูดอันยิ่งใหญ่ก็ออกมาจากปากของมัน นี่เป็นโอกาสของมันและโดยธรรมชาติแล้วมันต้องควบคุมมันให้เร็วที่สุด จะตายหรือไม่ตาย ให้ตายเถอะมันคืองูพันตัว ในเวลาเดียวกันจียุกวนก็นึกถึงการดำรงอยู่ของงูตัวใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขา และเสียงคำรามที่ตื่นตระหนกก็ดังขึ้นในใจของเขา ขอแนะนำให้ host ใช้การแปลงร่างทันที เมื่อ host ถูกงูหมื่นตัวกลืนเข้าไป มันจะตายอย่างสมบูรณ์และ host ในรูปแบบเซลล์เดิมจะไม่สามารถต่อสู้กลับได้ ไข่ดำที่แปลงร่างโดยจียุกวนถูกกระแสลมพัดขึ้นไปและเมื่อเขาเห็นมันมันจะถูกกลืนเข้าไปในท้องของงูหมื่นตัว และรีบร้อนจียุกวนยังคงใช้การแปลงร่างที่ระบบให้รางวัล กระแสควันสีดำปะทุขึ้นจากช่องว่างในพื้นดินปกคลุมจียุกวนไว้ในนั้นทันทีจากนั้นฉากที่น่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้น ในควันดำหนาทึบร่างขนาดใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้นดูจางๆเหมือนสุนัขดุร้ายตัวใหญ่ เมื่อควันดำกระจายออกไปจนหมดสุนัขดุร้ายสามหัวที่ปกคลุมด้วยเปลวเพลิงสีดำก็ปรากฏตัวต่อหน้างูหมื่นตัว กรงเล็บที่น่าสยดสยองฟันเขี้ยวที่แหลมคมเปลวเพลิงนรกที่ลุกโชนและดวงตาที่ดุร้ายล้วนบ่งบอกว่าสัตว์ร้ายที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยุ่งด้วย งูหมื่นตัวเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามตัวพิมพ์ใหญ่ในขณะนี้เล่นไหมไข่ดียังไงก็กลายเป็นหมาไม่ใช่หมาสามตัว ก็ไม่ถูกต้องเช่นกัน จุงูนับหมื่นตัวกลืนจดหมายงูดวงตาของพวกมันค่อยๆดูร้ายและพวกเขาไม่ได้พิจารณาอีกต่อไปว่าเป็นสุนัขตัวเดียวหรือสุนัขสามตัว มันได้ค้นพบแล้วว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงหน้าดูเหมือนจะไม่ง่ายนักที่จะจัดการ และถึงแม้มันจะรู้สึกถึงภัยคุกคามที่รุนแรงจากสุนัขสามหัวแห่งขุมนรก คำรามหมาสามหัวนรกปล่อยเสียงคำรามออกมาอย่างน่ากลัว ไม่ได้ทำเสียงเหมือนสุนัขทั่วไป จียุกวนรู้สึกว่าตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมมาก เห็นได้ชัดว่าเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากมนุษย์อย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามเขาสามารถจัดการกับร่างกายนี้ได้อย่างง่ายดายไม่น้อยกว่าหมื่นงูและไม่รู้สึกหมองคล้ำ นี่คือข้อดีของการแปลงร่างซึ่งไม่ใช่แค่ให้ host ได้สัมผัสกับพลังของสิ่งมีชีวิตต่างๆ และเพื่อให้ host สามารถควบคุมความสามารถทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตที่แปลงร่างได้อย่างยืดหยุ่น จียุกวนไม่ลังเลเขามีเวลาเพียง10 นาทีเมื่อเวลาของสุนัขนรกสามหัวมาถึงแอร์และงูหมื่นตัวยังไม่ตาย จากนั้นเขาจะกลายเป็นอาหารของงูหมื่นตัวอย่างน่าเศร้า ในเวลานั้นทุกอย่างจะกลายเป็นเมฆลอยดังนั้นตอนนี้เขาไม่สนใจว่าเขาจะฆ่างูหมื่นตัวและกลายเป็นงูก่อนหรือไม่ การฆ่าศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นสิ่งเดียว งูหมื่นตัวก็ไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย ในถ้ำมังกรนอกจากงูขาวอมตะแล้วการมีอยู่ของพี่ใหญ่โดยธรรมชาติจะไม่กลัวคนนอกตัวเล็ก ภายในถ้ำมังกรปฐพียกเว้นงูสายพันธุ์ใดๆก็ตามสามารถถือเป็นบุคคลภายนอกได้ การระดมยิงที่รุนแรงยังคงออกมาอย่างต่อเนื่องระหว่างสัตว์ร้ายยักษ์ทั้งสอง และกรงเล็บที่แหลมคมและฟันที่น่าเกลียดของสุนัขนรกสามหัวคุณอย่างต่อเนื่องและกัดบนเกล็ดของงูหมื่นตัว เกล็ดที่แวววาวแต่เดิมบัดนี้กลับหม่นหมอง และแม้แต่เกล็ดจำนวนมากก็แตกเป็นเสี่ยงๆ เห็นได้ชัดว่างูหมื่นตัวตกลงไปในกระแสน้ำ ระดับทางชีวภาพของสุนัขนรกสามหัวนั้นสูงกว่างูหมื่นตัวมากอย่างเห็นได้ชัด หากไม่ใช่เพราะที่หอยุซวนที่ไม่ปรับตัวให้เข้ากับตัวตนปัจจุบันของเขา ฉันกลัวว่างูหมื่นตัวจะถูกฆ่าในพริบตา หนังสือเล่มใหม่โปรดสนับสนุนผู้อ่านที่รัก